การเดินทาง ที่นี่เมื่อเดินไปก็หมายความว่าปฏิบัติไปก็จะพบสิ่งนั้นสิ่งนี้ อยู่ในชีวิตเอง ในหลักสูตร ท่านบอกว่า ผู้ปฏิบัติกับผู้เป็นอาจารย์สอน หนีห่างกันไม่ได้ คือหมายความว่าต้องส่งอารมณ์กันทุกวัน ผู้สอนต้องรู้ เรื่องวิปัสสนาญาณของผู้ปฏิบัติ ส่วนผู้ปฏิบัติไม่ต้องรู้เรื่องวิปัสสนาญาณรู้แต่อาการที่ตัวเองเป็นอย่างไรก็แสดงอย่างนั้นให้ฟัง ในสูตรจะเริ่มเห็น นามรูปปริเฉทญาณนี่ มันจะต้องผ่านด่าน การที่จะไปหาพระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้เห็นนั่นน่ะต้องผ่านด่านอยู่ถึงสิบหกด่าน ในสูตร ด่านแรก คือจะต้องพบวิปัสสนาญาณ สถานีแรกก็คือว่านามารูปปริเฉทญาณอาจารย์เป็นผู้รู้ ส่วนผู้ปฏิบัติไม่รู้ ไม่ใช่เรื่องของผู้ปฏิบัติรู้ สถานีไหน คือญาณอะไรไม่ต้องรู้ คือหมายความว่า อันดับแรกจะต้องเห็นนามรูปปริเฉทญาณอันนี้แปลความว่าการกำหนดรูปนาม เป็นไป ด้วยความเป็นกลาง หรือพูดกันง่ายๆว่ากำหนดรูปนามได้ ก่อนหน้านั้นไม่รู้เรื่อง แต่พอปฏิบัติไป สติสัมปชัญญะเราจะมารวมตัวอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ แต่ก่อนสติสัมปชัญญะไม่ได้อยู่ที่นี่ มันอยู่ที่กิเลสตัณหา ต้องการอะไรสติสัมปชัญญะมันก็ไปอยู่ตามนั้น กระจัดกระจายไม่มีกำลัง พอมาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอัพยากตกรรมนี่สติสัมปชัญญะก็เลยมาอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจทุกวันทุกเดือนไป ก็เลยรู้ รู้รู้แรกแรกก็นามรูปปริเฉทญาณ คำว่านามรูปปริเฉทญาณเนี่ย ก็เป็นทางผ่าน ไปให้ถึงพระรัตนตรัย แปลว่ากำหนดนามรูปได้ หมายความว่า นามรูปนี่จะปรากฏให้สติสัมปชัญญะเห็นชัดเจนอยู่ในหกทวาร บางทีก็ไปรู้นามรูปอยู่ที่ตา บางทีก็อยู่ที่หูบางทีก็อยู่ที่จมูกที่ลิ้นที่กายที่ใจ ถ้านามรูปไปเกิดอยู่ที่ ที่หูเราก็เกิดการได้ยิน คือการได้ยินนี่เราได้ยินมาตั้งแต่เกิดแต่สติสัมปชัญญะจะไปรู้ไม่มีเพราะเรายังไม่ได้เดินทางเข้าไปหาพระรัตนตรัยมีแต่เดินทางออกไปหาเปรตหายักษ์หามาร ชีวิตเรา พอเดินทางเข้าไปหาพระรัตนตรัยนี่ คือวิปัสสนากรรมฐานสายกลางนี่ พอได้ยิน ก็สติระลึกได้ สัมปชัญญะรู้ตัว เมื่อระลึกได้เมื่อรู้ตัวสมาธิก็มี ก็เอาสติที่เป็นนามธรรมไม่มีตัวไม่มีตนเนี่ยไปตั้งไว้ที่ประสาทหูตรงที่ได้ยินเสียง แล้วก็มีคำภาวนาอาจารย์เขาจะบอก ที่นี่ลักษณะ ของนามรูปก็หมายความว่าเสียงที่ออกจากต้นกำเนิดแล้วก็วิ่งมาตามกระแส ของลมของโลกของอากาศเนี่ยมาเข้าหูเรา อันนี้เป็นรูป รูปละเอียด ประสาทหูที่สดสดอยู่นั้น ก็เกิดปะทะกับเสียง สมมุติบัญญัติว่าได้ยิน การได้ยินนี่ไม่ใช่หูเป็นผู้ได้ยินแต่ ใจเป็นผู้ได้ยิน เมื่อได้ยินแล้วเนี่ยผู้ที่ได้ยินนั่นแหละ เรียกว่านาม ผู้ได้ยินนี่เป็นนาม อันเป็นเสียงนั่นเป็นรูป แล้วก็ประสาทหูนั่นก็เป็นรูป แต่ผู้ได้ยินนี่เป็นนาม อันนี้แหละเรียกว่านามรูป ผู้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานสายกลางๆสัมมาปฏิบัติจะเข้าไปหาพระรัตนตรัยจริงๆเนี่ย ต้องผ่านด่านนี้ก่อน ผู้ปฏิบัติก็ต้องกำหนดภาวนา สติสัมปชัญญะกำหนดภาวนา ถ้าไปทางตาทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเหมือนกัน เราจะไม่อธิบายไป นามรูปปริเฉทญาณเนี่ยอันนี้เรียกว่านามรูป มันประจวบกัน ธาตุสี่ขันธ์ห้าภายนอกกับธาตุสี่ขันธ์ห้าภายในมารวมกันก็เกิดการได้ยิน สติก็ไปตั้งแล้วก็ภาวนา ก็ผ่านไปอันอื่นเกิดมาอันอื่นผ่านไปเกิดมาผ่านไปเกิดมาผ่านไปตั้งสติสัมปชัญญะไปเรื่อยๆเรื่อยๆอาจารย์ก็รู้ว่าอันไอ้นี่รู้นามรูปปริเฉทญาณแล้วจะรู้ตรงที่ว่ากำหนดทันไหม คือมันจะต้องเป็นอัตโนมัติของมัน หมายถึงว่าภาวนาทันไหมปัจจุบันไหมเสียงโปกเปกโวกเวกโวยวายมาตั้งสติทันทีหรือเปล่าตั้งทันทีก็แปลว่าได้แล้ว ถ้ายังไม่ทันทีก็แปลว่ายังไม่เป็นปัจจุบัน ก็ยังไม่ผ่านหรือยังไม่เข้านามรูปปริเฉทญาณ เรื่องที่จะตั้งสติไว้ทันทีเมื่ออารมณ์เกิดขึ้นนี่มันเป็นอัตโนมัติของมันไม่ใช่เราจะทำให้มันเป็นเองได้ ก็สติสัมปชัญญะก็เดินไปอีก เป็นวันเป็นเดือนเป็นปีเป็นหลายๆปีต่อเนื่องกันไปนี่จะได้ผ่านไปเรื่อยๆปัจจยปริคหญาณญาณที่สองผ่านไป ปัจจยปริคหญาณนี่ก็หมายความว่ารู้ว่ามันมีเหตุมีปัจจัยให้มีเสียง มาเข้าหูเราอย่างนี้มีเหตุมีปัจจัยไม่ใช่อยู่ๆมันจะมีมาเอง แล้วก็มีเหตุมีปัจจัยให้เราได้กำหนดทันมีเหตุมีปัจจัยให้เรากำหนดไม่ทัน มันจะรู้เหตุปัจจัยที่ตั้งสติทัน กับอารมณ์ตาหูจมูกลิ้นกายใจ มีเหตุมีปัจจัยที่จะตั้งสติไม่ทัน ไม่ทันท่วงที ก็รู้ ต่อไปก็รู้ว่าเหตุปัจจัยที่มันจะตั้งสติทันไม่ทัน อันนี้เรียกว่าปัจจยปริคหญาณ ก็ปฏิบัติต่อไปอีก ก็จะไปถึงสัมมสนญาณรู้อีก คือผู้ปฏิบัติรู้แต่อาการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แต่อาจารย์ผู้สอนเขาจึงจะรู้ว่าเป็นญาณอะไร แต่ไม่ต้องบอกกัน เพียงแต่ว่าแนะแนวว่าให้ตั้งอย่างนี้ต่อไปให้ตั้งอย่างนี้ต่อไปให้ตั้งอย่างนี้ ต่อไปให้เปลี่ยนอิริยาบถอย่างนี้อย่างนี้ก็บอกไปตามแต่ปัญญาอาจารย์จะอ่านเห็น จะอ่านรู้ผู้ปฏิบัติเรื่องนี้ถ้าจะให้แจ่มแจ้ง เมื่อผู้ใดปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอัพยากตกรรมเป็นชีวิตจิตใจแล้ว แล้วก็นานพอสมควรแล้วมีสมาธิพอสมควร มีสติสัมปชัญญะรอบคอบ ดีแล้วนะให้มาแสดงวิปัสสนาญาณสิบหกนี้ให้ฟัง เทศลำดับญาณให้เขารู้สิ่งที่เขาผ่านไปแล้ว โดยให้รู้ชื่อแท้ ทางวิชาการ ทีนี้เราไม่ได้ปฏิบัติเราก็รู้ไว้ เป็นคร่าวๆไปก่อนว่า จากนามรูปปริเฉทญาณปัจจยปริคหญาณสัมมสนญาณรู้ว่า นามรูปที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เป็นของเสมอกัน สัมมสนญาณนี่เขาว่าเป็นของเสมอกันก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเสมอกันหมด มันไม่เที่ยง เราเสียดายมันก็หายไปแล้วสิ่งที่เราชอบ